สี่ข้อสังเกตมิจฉาชีพเงินกู้ รู้ไว้ไม่โดนหลอกค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดทิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ttb Bank Official กันนะคะ ช่วงนี้มิจฉาชีพระบาดอย่างหนักและแฝงตัวมาหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ และหนึ่งในนั้นนะคะก็คือมิจฉาชีพเงินกู้ เพื่อความปลอดภัยมากขึ้นวันนี้เรามี สี่ ข้อสังเกต วิธีจับเท็จมิจฉาชีพเงินกู้ รู้ไว้ไม่โดนหลอกกันค่ะ หนึ่ง มักสร้างแอปพลิเคชัน ให้ดูน่าเชื่อถือแล้วหลอกเอาข้อมูลส่วนตัว สอง มีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำเกินไป เพื่อโน้มน้าวให้ผู้กู้หลงเชื่อ สาม มีค่ามัดจำหรือค่าค้ำประกัน เพื่อหลอกให้เราโอนเงินก่อนถึงจะกู้ได้ สี่ ให้วงเงินกู้สูงกว่าที่ขอ เช่นต้องการกู้ ห้าแสน แต่มิจฉาชีพหลอกว่าจะให้เพิ่มถึง สอง เท่า ใครที่เจอแบบนี้ต้องเช็คให้ชัวร์กันก่อนนะคะ โดยสามารถเข้าไปตรวจสอบรายชื่อผู้ที่ถูกอ้างถึง หรือบริษัทที่ให้สินเชื่อที่ถูกกฎหมาย ได้ที่เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย ตามลิงก์ด้านบนนะคะ เลือกเมนูเช็คแอปเงินกู้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้เราปลอดภัยจากมิจฉาชีพมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าไม่อยากพลาดทิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ttb Bank Official กันนะคะ